ชาดกว่าด้วย กามและโทษของกาม อรรถกถา กามชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เช้าวันหนึ่งเมื่อพระองค์เสด็จไปบิณฑบาตในพระนคร พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์คนหนึ่งกำลังไถปรับพื้นที่ไร่อยู่อย่างขยันขันแข็ง พระองค์จึงทรงแวะทักทายเขานิดหน่อย และทุกเช้าที่เสด็จผ่าน พระองค์ก็จะทักทายเหมือนเดิม ฝ่ายพราหมณ์นั้นก็คิดว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านก็ได้แวะทักทายตนอยู่เนืองๆ คงจะมีความต้องการข้าวที่ตนจะปลูกอยู่นี้อย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งตนก็ตั้งใจจะถวายข้าวที่เกี่ยวครั้งแรกแด่พระองค์อยู่แล้ว ความพิศวาสได้เกิดขึ้นในใจพราหมณ์อย่างล้นเหลือ จนวันหนึ่ง พราหมณ์ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้เป็นวันมงคลในการหว่านข้าวของข้าพระองค์ เมื่อข้าวออกรวงจนเก็บเกี่ยวได้แล้ว จะขอถวายมหาทานแก่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระองค์เป็นประมุขพระเจ้าข้า ซึ่งพระศาสดาทรงนิ่ง ไม่ได้ตรัสตอบแต่อย่างใด แล้วเสด็จมุ่งหน้าไปบิณฑบาตในพระนครเหมือนทุกวัน เวลาผ่านไปจนถึงกำหนดเกี่ยวข้าว และคืนก่อนเกี่ยวข้าวหนึ่งวัน พราหมณ์เข้านอนแล้ว ปรากฏว่าเกิดฝนตกหนัก มีลูกเห็บตกตลอดทั้งคืน มวลน้ำมหาศาลจากแม่น้ำอจิรวดี ไหลบ่าเข้ามาพัดเอาข้าวกล้าทั้งหมดลงสู่ทะเล ไม่เหลือไว้เลย เมื่อน้ำลด พราหมณ์เห็นความย่อยยับของต้นข้าวแล้วก็เสียใจอย่างหนัก ไม่สามารถจะครองสติอยู่ได้ ถึงกับตีอกชกตัวร้องไห้คร่ำครวญจากไร่ไปถึงบ้าน เมื่อถึงบ้านแล้วก็ยังลงไปนอนกลิ้งเกลือกกับพื้น พูดบ่นพร่ำเพ้อไม่หยุด เมื่อพระศาสดาทรงทราบด้วยทิพยญาณว่าพราหมณ์กำลังถูกความเสียใจเข้าครอบงำอย่างหนัก เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากเสด็จโปรดสัตว์ในพระนครและเสร็จภัตกิจแล้ว พระองค์จึงเสด็จไปที่เรือนของพราหมณ์ พร้อมด้วยพระภิกษุพุทธสาวกจำนวนหนึ่ง พราหมณ์เมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็มีความรู้สึกปลอดโปร่งใจขึ้นมาบ้าง จัดแจงปูลาดอาสนะต้อนรับพระองค์ เมื่อพระศาสดาตรัสถามพราหมณ์ พราหมณ์จึงเล่าเรื่องข้าวทั้งไร่ที่หว่านด้วยข้าวเปลือกประมาณหนึ่งร้อยเกวียนเสียหาย เพราะมีฝนตกหนักและมวลน้ำพัดลงสู่ทะเลไปจนหมดสิ้น พระศาสดาตรัสปลอบเขาว่า ดูก่อนพราหมณ์ผู้เจริญ ขณะที่เธอเศร้าโศกเสียใจอยู่นี้ ต้นข้าวที่เสียหายไปแล้วก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้ ไม่ว่าทรัพย์สินหรือสิ่งของใดก็ตาม เมื่อถึงคราวมีเกิดขึ้นก็ไม่มีใครห้ามได้ ถึงคราวเสียหายก็ไม่มีใครห้ามได้เช่นกัน สิ่งใดๆที่มีการปรุงแต่งหรือสร้างขึ้นมา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร มีเกิดขึ้นก็ต้องมีหายไปเป็นธรรมดา อย่าคิดมากไปเลย แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมกามสูตรแก่พราหมณ์ และเมื่อจบพระธรรมเทศนา พราหมณ์นั้นก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เมื่อพราหมณ์คลายความเศร้าโศกแล้ว พระศาสดาก็เสด็จลุกจากอาสนะกลับสู่พระวิหารเชตวัน พวกชาวพระนครสาวัตถีที่ได้รู้เรื่องราวของพราหมณ์ ต่างก็นำไปพูดคุยเล่ากันปากต่อปาก จนเย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุพุทธสาวกก็ได้นำเรื่องนี้มาสนทนากัน และเมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เราก็ได้ทำให้พราหมณ์นี้คลายความเศร้าโศกมาแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระองค์มีพระโอรสสองพระองค์ ต่อมาเมื่อพระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชนม์ เหล่าอำมาตย์ราชปุโรหิตก็ได้ทูลเชิญพระโอรสองค์ใหญ่ขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดา แต่พระองค์ปฏิเสธ ทรงตรัสว่าเราไม่มีความต้องการเป็นเจ้า ไม่ต้องการความเป็นใหญ่ ไม่ปรารถนาแม้ตำแหน่งอุปราช และไม่ว่าจะมีใครกราบทูลวิงวอนอย่างไรก็ตาม พระโอรสองค์ใหญ่ก็ไม่ยอมขึ้นครองราชย์ ในที่สุด เหล่าอำมาตย์ราชปุโรหิตก็ได้ทูลเชิญพระโอรสองค์เล็กขึ้นครองสิริราชสมบัติแทน เมื่อเสร็จสิ้นพิธีราชาภิเษกแล้ว พระโอรสองค์ใหญ่ก็ได้เสด็จออกจากพระนครพาราณสีไปอาศัยอยู่กับครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งที่ชนบทอันห่างไกล ลงมือทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตนเอง โดยไม่มีใครรู้ว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหน ครั้นอยู่ต่อมาไม่นาน ก็มีคนรู้จนได้ว่าพระองค์เคยเป็นพระโอรสของพระราชาผู้ล่วงลับไปแล้ว และปัจจุบันนี้ก็เป็นพระเชษฐาของพระราชาที่เสวยสิริราชสมบัติอยู่ เศรษฐีและบริวารเมื่อได้รู้ดังนั้น จึงไม่ยอมให้พระองค์ทำงานเหมือนก่อน พากันมาห้อมล้อมเอาอกเอาใจ ปรนนิบัติไม่ต่างจากสมัยที่พระองค์เป็นพระโอรสอยู่ในวัง เมื่อเจ้าหน้าที่ของทางการมาประเมินเพื่อเก็บภาษีประจำปี ท่านเศรษฐีก็กราบทูลกับพระเชษฐาที่ประทับอยู่กับตนว่า ขอให้ส่งหนังสือไปถึงพระราชา ขอให้งดเว้นการเก็บภาษีแก่ตน พระเชษฐาก็กระทำตามนั้น และพระราชาองค์ปัจจุบันเมื่อได้รับสารจากพระเชษฐาของตน ก็รับสั่งให้งดเว้นภาษีแก่เศรษฐีผู้นั้นตามพระประสงค์ของพระเชษฐา ทีนี้พวกพ่อค้าวานิชทั้งหลายเมื่อทราบดังนั้นก็เอาบ้าง พากันนำสิ่งของมาส่งส่วยพระเชษฐาของพระราชา เพื่อขอให้พระองค์ส่งสารให้พระราชางดภาษีแก่พวกตน พระราชาก็ทรงงดเว้นให้ทุกกรณีที่ได้รับสารจากพระเชษฐาเช่นกัน เมื่อมีลาภสักการะหลั่งไหลเข้ามามากมาย ความอยากของพระเชษฐาก็พลอยเติบใหญ่ตามไปด้วย จนถึงกับส่งสารไปทูลขอแบ่งราชสมบัติกึ่งหนึ่งจากพระราชา ซึ่งพระราชาผู้เป็นน้องก็ได้พระราชทานให้ แต่เมื่อความอยากพอกพูนจนเกินต้าน พระเชษฐาก็คิดจะยึดราชสมบัติทั้งหมดจากพระราชา พระเชษฐามีรับสั่งให้แต่งกองทัพใหญ่ที่มีทหาร คือพวกพ่อค้าและชาวเมืองที่ส่งสวยแก่พระองค์นั่นแหละ โดยมีพระองค์เป็นผู้นำทัพเสด็จไปสู่พระนคร เมื่อไปถึงก็ได้ตั้งค่ายพักอยู่ภายนอกพระนคร และส่งสารให้แก่พระราชาผู้เป็นน้อง มีเนื้อความว่า เจ้าจงให้ราชสมบัติแก่เราหรือจะรบกันก็ได้ ฝ่ายพระราชาผู้เป็นน้องนั้นก็ได้ทราบแล้วว่าพระเชษฐานี้เป็นคนพาล เมื่อก่อนตรัสว่าไม่รับตำแหน่งใดๆ แต่บัดนี้มาท้ารบหวังชิงราชสมบัติ ซึ่งถ้าตนจะฆ่าพระองค์ในสนามรบซะ ก็จะได้รับการครหาจากมหาชน จึงส่งสารตอบกลับไปว่า ไม่ต้องรบดอก เชิญพระเชษฐาเข้ามาครองราชสมบัติเถิด เมื่อพระเชษฐาได้ครองราชสมบัติแล้ว ก็ได้แต่งตั้งพระราชาองค์เดิมเป็นพระอุปราช พระราชาองค์ใหม่ครองราชสมบัติแล้ว แต่ก็ไม่ได้อยู่ในทศพิธราชธรรม ทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหาและความอยาก ทรงปรารถนาจะยกทัพไปตีเมืองอื่นเพื่อชิงราชสมบัติของเขาอีก ครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราชผู้สถิตอยู่ณภพดาวดึงส์ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง จึงต้องการให้บทเรียนแก่พระราชาผู้มากด้วยตัณหา ท้าวสักกะเทวราชได้แปลงกายเป็นหนุ่มน้อยมาขอเข้าเฝ้าพระราชา โดยแจ้งแก่ทหารที่เฝ้าประตูเมืองว่า ตนนั้นเป็นหนุ่มที่มีความฉลาดมากความสามารถ เมื่อพระราชาอนุญาตให้เข้าเฝ้าแล้ว ท้าวสักกะในร่างหนุ่มน้อยก็ขอกราบทูลเป็นการส่วนตัว ไม่ให้มีผู้อื่นอยู่รู้เห็นด้วย พระราชาก็จัดให้เป็นไปตามนั้น เมื่อได้อยู่ตามลำพังแล้ว หนุ่มน้อยร่างแปลงก็กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพระองค์เห็นพระนครใหญ่สามแห่ง มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาก ข้าพระองค์จะยึดราชสมบัติเมืองทั้งสามนั้นมาถวายแด่พระองค์ ขอให้พระองค์รีบแต่งทัพแล้วเสด็จไปเถอะ กราบทูลจบ หนุ่มร่างแปลงก็หายออกไปในขณะที่พระราชาไม่ทันได้สังเกต เพราะมัวแต่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภ มัวแต่ตื่นเต้น จนลืมถามไปว่าหนุ่มน้อยผู้นั้นเป็นใครมาจากไหน หรือต้องการสิ่งใดตอบแทน พระราชาตรัสเรียกหมู่อำมาตย์มาเข้าเฝ้า มีรับสั่งให้ตามหาหนุ่มคนนั้น เมื่อเหล่าทหารไปค้นหาโดยไม่มีข้อมูลใดๆของหนุ่มคนนั้นเลย จึงไม่พบ พระราชาเกิดความโทมนัสอย่างหนัก อำนาจแห่งความอยากได้ความโลภพลุ่งพล่าน เลือดภายในพระวรกายร้อนระอุ ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ล้มหมอนนอนเสื่อ บรรดาหมอหลวงหมดพระนครก็ไม่มีใครรักษาได้ ข่าวว่าพระราชาล้มป่วยไม่มีหมอหลวงคนไหนรักษาได้เลื่องลือไปทั่วทิศ การนั้นมีบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่งซึ่งได้เรียนจบสัพพศิลปวิชามาแล้วจากเมืองตักกศิลาได้กลับคืนมาสู่เมืองพาราณสีพอดี เมื่อทราบข่าวจากพ่อแม่ว่าพระราชาป่วยจึงไปขอถวายการรักษา ตอนแรกพระราชาไม่อนุญาต บอกให้ทหารเอาอาหารไปให้แก่หนุ่มบัณฑิตแล้วไล่ไป แต่เมื่อบัณฑิตหนุ่มกล่าวว่าตนไม่ได้ต้องการค่าตอบแทนอะไรมากมาย ขอเพียงค่ายาเท่านั้น พระราชาจึงให้ลองรักษาดู ในขั้นตอนการรักษา เมื่อบัณฑิตหนุ่มได้สอบถามถึงสมมุติฐานของโรค พระราชาจึงตรัสเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง แล้วตรัสว่า เราเจ็บคราวนี้เพราะความอยากได้ อยากครอบครองเมืองทั้งสามนั้น ถ้าเจ้าพอจะรักษาได้ก็จงรักษาเถิด บัณฑิตหนุ่มได้กราบทูลถามพระราชาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า เมื่อพระองค์เศร้าโศกแล้ว ทำให้พระองค์ได้ครอบครองเมืองทั้งสามนั้นหรือไม่พระเจ้าข้า พระราชาตรัสตอบว่า ไม่ดอก บัณฑิตหนุ่มจึงกราบทูลว่า ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะเศร้าโศกไปทำไม และต่อให้พระองค์ได้ครอบครองเมือง รวมเมืองนี้แล้วก็เป็นสี่เมือง พระองค์ก็ไม่สามารถเสวยพระกรยาหารพร้อมกันทั้งสี่เมืองได้ ไม่สามารถบรรทมเหนือพระแท่นทั้งสี่พร้อมกันได้ ไม่สามารถทรงเครื่องประดับของเมืองทั้งสี่พร้อมกันได้ ในเมื่อพระองค์ไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันได้ และทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์มีนี้ รวมทั้งร่างกายของพระองค์ แม้ลมหายใจก็ตาม เมื่อละจากโลกนี้ไปก็เอาอะไรติดไปด้วยไม่ได้เลย พระองค์ก็ไม่ควรอยู่ในอำนาจของตัณหา เพราะตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้นกับใครก็เปรียบเสมือนกับคนที่ถูกแดดแผดเผาในฤดูร้อน ย่อมกระหายใคร่ดื่มน้ำที่ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ตัณหาและความอยากของคนพาลหรือผู้มีปัญญาน้อย ย่อมเจริญยิ่งขึ้น เหมือนเขาวัวย่อมโตขึ้นตามตัว ผู้ที่มีปัญญาย่อมไม่เดือดร้อนด้วยกามทั้งหลาย ไม่ตกอยู่ในอำนาจของตัณหา ไม่มีความละโมบ ซึ่งในขณะที่บัณฑิตหนุ่มกำลังกราบทูลธรรมกถาอยู่นี้ ก็ได้เกิดฌานขึ้นกับตน มีโอทาตกสิณเป็นอารมณ์ และเพราะหน่วงเอาพระเศวตฉัตรของพระราชาเป็นอารมณ์ด้วย แม้พระราชาก็ทรงหายจากโรคนี้ทันทีทันใด พระองค์ทรงมีความยินดี เสด็จลุกจากที่บรรทมได้ ก็พระราชทานเงิน แปดพัน กหาปณะให้กับบัณฑิตหนุ่ม เพราะถือว่าเป็นผู้รักษาพระองค์ให้หายจากโรค แต่บัณฑิตหนุ่มไม่รับ เพราะเป็นผู้ไม่มีความยินดีในกามทั้งหลายแล้ว ทั้งยังได้ถวายโอวาทแก่พระราชาว่า ขอพระองค์จงเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมเถิด แล้วหนุ่มบัณฑิตผู้ซึ่งได้ฌานแล้ว ก็เหาะไปยังป่าหิมพานต์ เมื่อไปถึงที่นั่น ก็ได้สร้างบรรณศาลาอยู่ในภูมิทัศน์อันน่ารื่นรมย์ บวชตนเป็นฤาษี เจริญพรหมวิหารตลอดอายุไข เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้วพระองค์ตรัสว่า พระราชาผู้ตกอยู่ในอำนาจตัณหาในครั้งนั้น ได้มาเป็นพราหมณ์ผู้สูญเสียนาข้าวในบัดนี้ ส่วนบัณฑิตหนุ่มในครั้งนั้น คือเราตถาคต